อุ้ยเกือบหัวเว้ยความสูงเกือบหัวได้เหมือนกันนะเนี่ย นึกว่าเรามาสูงเกินไป นี่ระหว่างทางเดินนะครับ ก็มีความเสียว adventure ระหว่างทางความเสียวให้ดู <laughs> ได้ความเสียวนะหันกลับไป ก็จะมีความเสียวให้ได้ลุ้นได้มันกัน ความเสียวด้านหลังนู้น นะ เนี่ย ออกกำลังกายกันทุกวันนะครับ ออกวันละนิดจิตแจ่มใสร่างกายแข็งแรง อย่าทิ้งการออกกำลังกาย แหม แข็งแรงนะ แข็งแรงแข็งแรง ช่วยไปออกกำลังกายกันด้วยนะครับเพื่อสุขภาพของทุกคน เช้านี้อินเสิร์ต เข้ามาที่การ ไดกอล์ฟ ก่อนที่จะไปเข้าช่วงออกกำลังกายนะครับ ก็เลยพามา เปิดตัวด้วยการ ทำโปรกอล์ฟก่อนแล้วก็ไปออกกำลังกายแล้วก็ชมสถานที่ ช่อง Taaya Rerun ไม่ได้หายไปไหนครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Taaya Rerun นะครับ คลิปแบบเรียวเพียวดิบด้นสด ไม่มีสคริปต์นะครับ ส่วนคอนเทนต์อะไรเนี่ยไม่รู้แล้วก็ทำไปตามภาษาของเรา ไม่ได้ห่างหายไปไหนครับ สำหรับ คลิปการออกกำลังกายต่างๆก็คือคงยังออกอยู่ปกตินะครับ เพียงแต่ว่าไม่มีเวลาถ่ายทำคลิปให้ประชาชนทุกคนได้ดูกัน ก็เลย คลิปนี้มีโอกาสมีเวลาก็เลยมา ถ่ายทำให้ดูกันสักหน่อยนึง คือช่วงนี้ผมจะไปยุ่งอยู่กับ studio ของ Taaya Rerun ของเรานะครับที่ว่า ตอนนี้เราจัด สตูใหม่จัด มุมทำคอนเทนต์อะไรต่างๆใหม่และอยู่ในช่วงของเด็กปิดเทอมเราก็เลยแบบค่อนข้างจะมีเวลาที่จะแบบ ทำอะไรได้แบบเยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนคลิปนี้อย่างที่บอกว่าพอจะมีเวลาบ้างก็เลยพามาออกกำลังกายเหมือนเดิม เป็นไงครับยังคงออกกำลังกายได้ถ้าออกกำลังกายมีเยอะ มีเยอะมีเยอะเพียงแต่ว่าแบบ เล่นเป็นอย่างๆอย่างๆไป อย่างที่ผมเคยบอกประชาชนทุกคนไปว่า เราเล่นอย่างละ10 นาทีถูกไหมฮะ10 นาที8เครื่องเล่นเนี่ย เล่นสัก5เครื่องเล่นก็50 นาทีแล้วบวกกับช่วงพักครั้งละ1 นาทีอะไรบ้าง ส่วนเครื่องวิ่งเครื่องอะไรพวกนี้ก็อย่างที่ผมบอกเคยบอกเหมือนกันว่าโดยเฉลี่ยประมาณ3เพลงเหมือนกับเราฟังประมาณ3เพลง3เพลงเนี่ยก็จะประมาณเฉลี่ยเพลงละ3นาที3นาทีกว่าถูกไหมครับ3นาทีกว่ามันก็จะตก3เพลงก็9นาทีเฉลี่ย3เพลง10นาทีสบายๆ1เครื่องเล่นนะครับมันก็จะได้เท่ากับ10นาที10นาทีแบบสบายๆตัว1เครื่องเล่น นะฮะอย่างที่บอกว่าเนี่ยเครื่องเล่น เห็นไหม นู่นเลย ไล่ไปเลย1 2 3 4 5 6 7นู่น 7 8เมื่อกี้นับผิด 7 8นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกหนึ่งเครื่องเล่นเนี่ย ทำให้เราเสียเหงื่อได้เสมอนี่อย่างที่ผมนี่ก็ยังคงเสียเหงื่ออยู่นะเห็นไหม อย่างที่บอกว่าไม่ได้ทิ้งไปไหนไม่ได้หนีไปไหน นะต้นไม้เขียวชอุ่มด้านหลัง มีต้นไม้เขียวชอุ่มให้เราเล่นให้เราดูอีกต่างหากสบายๆ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าคลิป เรียวเพียว ดิบ ของเราด้นสด no script ผมก็จะทำแบบประมาณอย่างนี้สบายๆเพราะฉะนั้นทุกคลิปต่อจากนี้ไปผมจะเฉลี่ยอย่างที่ผมบอกว่าผมจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก10 นาทีนิดๆ5 นาที10 นาที15 นาทีคือจะลองทำแบบคลิปสั้นๆเพราะว่า อย่างที่ผมก็เคยพูดไปแล้วเหมือนกันว่าพอทำคลิปยาวๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน นอกจากไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ ใช้เวลาระยะเวลาในการตัดต่ออะไรต่างๆพอสมควร แต่ผลตอบรับหรือว่า feedback ที่กลับมามันค่อนข้างจะ ทำให้คนที่ทำเนี่ย เหนื่อยล้าเสียกำลังใจท้อแท้ รู้จักคำว่าท้อแท้ท้อแท้ไหมครับท้อแท้ ฉะนั้นเนี่ย ผมก็จะทำแบบนี้เนี่ย ดิบๆเรียวๆเพียวๆหรือเรียกว่าเรียวเพียวดิบด้นสด no script กับช่อง Taaya Rerun อย่างที่ผมบอกไปเหมือนกันทำไมต้องอย่างที่บอกเสมอวะ ช่วงนี้เด็กปิดเทอม เราก็จะมีเวลาที่ว่า ถ่ายทำคลิป นะฮะให้ประชาชนทุกคน ได้รู้ถึงความเป็นอยู่การออกกำลังกายของผมก็ยังคงอยู่ แต่ช่วงนี้กำลังเห่อกับ studio ใหม่ของผมเองซึ่งเราใช้ทำตัดต่อตัดคลิปทำคลิปมันก็แบบ ทำให้แบบ อุ้ยเกือบหัวเว้ยความสูงเกือบหัวได้เหมือนกันนะเนี่ย นึกว่าเรามาสูงเกินไป นี่ระหว่างทางเดินนะครับ ก็มีความเสียว adventure ระหว่างทางความเสียวให้ดู <laughs> ได้ความเสียวนะหันกลับไป ก็จะมีความเสียวให้ได้ลุ้นได้มันกัน ความเสียวด้านหลังนู้น นะ เนี่ยแล้วก็เดิน หนึ่งรอบเนี่ยหนึ่งรอบมันจะประมาณสัก200เมตร200เมตร คุณเดิน5รอบคุณก็ได้1กิโลแล้ว ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะเดินจะทำหรือเปล่า นะ นู่น เฮ้ยวันนี้เอาไม้กอล์ฟมาสักหน่อยดีไหม เดี๋ยวสักหน่อย เดี๋ยว กอล์ฟสัก 2-3 ช็อต นะขอกอล์ฟสัก 2-3 ช็อต นี่นะครับแดดอ่อนๆช้าๆแบบนี้ พาไม้กอล์ฟบางทีก็ ขอสักช็อตหนึ่งแล้วกัน ไม่ได้ออกแรงเปิดสปริงเวย์มานานแล้ว ช้าๆแดดอ่อนๆสักนิดนึง เร็วแรงแซงทางโค้ง นะครับ ก็อย่างที่บอกว่า คลิปหนึ่งสั้นๆของเรา 5 นาที 10 นาที คลิปแบบ เรียวๆ เพียวๆ ดิบๆ ด้นสด no script เพราะฉะนั้นชวนมาออกกำลังกายครับ ออกวันละนิดวันละหน่อย 5 นาที 10 นาที 15 นาที อันนั้นคือการถ่ายคลิป แต่ถ้าไม่ใช่การถ่ายคลิปก็คือการออกกำลังกาย เราควรจะออกสักวันละประมาณ 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงต่อวันนะ รับรอง น้ำหนักไม่หาย ผมให้กระทืบ แต่ไม่ใช่กระทืบผมนะ ไปกระทืบเครื่องออกกำลังกายนู่น เพราะว่าถ้าเกิดคุณตัวคุณเองไม่ออกไม่ทำไม่สนใจ มันก็ทำให้ร่างกายของคุณมันไปไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณมีความพยายามที่จะออกกำลังกาย หรือว่าดิ้นรนจะลดมัน คุณก็จะได้ทั้งเรื่องของสุขภาพ และ ร่างกาย คุณที่สลิม แต่ของผมนี่ยังไม่ได้สลิมนะ ของผมนี่ยังหนัก 70 กว่าอยู่นะ กับส่วนสูงที่ 179 180 เนี่ย เพราะฉะนั้น เชิญชวนออกกำลังกายกันครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้แบบเรียวๆ เพียว ดิบด้นสด no script กับคอนเทนต์ต่อๆไป มาเจอกัน สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ ฝากช่องด้วยนะครับ Taaya Rerun ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของเราด้วยนะครับ Taaya Rerun ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับผม ลาไปก่อนครับ